นะคะ ตอนนั้นน่ะรู้สึกอัศจรรย์ใจ อ่าแล้วก็คิดว่าเออก็เป็นเป็นอุบายของการออกนะอุบายเครื่องออกจากกิเลสของพี่น้องเราที่ทำท่านบอกว่า กาแฟเนี่ยมันต้องดูว่าติดอะไรด้วยนะคะ บางท่านน่ะไปติดความหวานนะจริงๆไม่ได้ติดกาแฟนะแต่มันมีครีมใช่ไหมมีความมันความหวานบางท่านไปติดความมันของครีมเทียมอ่ะซึ่งแล้วก็ความหวานของน้ำตาลแต่บางท่านน่ะ ติดที่กลิ่น
อืม
รสชาติก็เออก็คือพอพอล้างตรงนั้นได้นะคะเราเราเคยเห็นพี่น้องมาแบ่งปันเรื่องของการล้างกิเลสเรื่องกาแฟว่าท่านน่ะรู้ว่าท่านติดที่กลิ่นมันน่ะ ที่กลิ่นมันยังยังรู้สึกว่าอยากดมอยู่น่ะแล้วทีนี้ก็เลย
อืม
ท่านบอกว่าท่านก็ชงนะท่านไปที่ทำงานท่านก็ชงชงกาแฟแล้วก็เอามาดมเสร็จแล้วก็เททิ้ง
อืม
คืออ่า ดมเอากลิ่นอ่ะเหมือนกับว่าก็ค่อยๆออกไงคะค่อยๆออกก็พิจารณารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสใช่ไหมกามคุณห้าน่ะมันติดตรงไหนเออรูปก็ไม่ได้ติดนะรสก็ไม่ได้ติดแล้วแต่กลิ่นน่ะติดกลิ่นอยู่แล้วก็ยอมก็ยอมอ้าวติดกลิ่นก็เออให้ให้เขาหน่อยอะไรแบบนี้ เราก็เลยได้เห็นขั้นตอนการล้างบางทีขั้นตอนการล้างเออมันก็ไม่ได้ง่ายในทุกท่านที่บอกว่าตัดได้เลยแต่เห็นเนี่ยอุบายเห็นความรู้ชัดของพี่น้องเรานะคะว่าเราติดอะไร แล้วเราก็ค่อยๆออกจากสิ่งนั้นตอนนี้ท่านก็ออกมาได้แล้วนะคะ ดังนั้นบางทีอาจจะต้องคลี่มาดูว่าเรายังติดอะไรอยู่เป็นรายละเอียดในนั้นนะคะเพราะว่าอย่างที่เราบอกว่ากาแฟ three in one เราเอาไปเอาไปเพื่อที่จะล้างอ่ะแล้วก็ใส่น้ำสมุนไพรด้วยเพื่อที่จะ ปรับสมดุลเนี่ยจริงๆมันก็จะมีเอาถ้า ถ้าคุยกันไปในรายละเอียดใช่ไหม น้ำตาลกับครีมเนี่ยมันเป็นเป็นพิษมากกว่ากาแฟอีกนะคะ เป็นพิษมากกว่ากาแฟอีกที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายของเราเพราะว่ากาแฟจริงๆมันก็คือพืชที่จะเป็น นับเขาเป็นสมุนไพรได้เหมือนกันในคนที่ท่านอยู่ที่แถบร้อนเออแถบเย็น ท่านจึงใช้กาแฟในการสวนล้างลำไส้ใหญ่เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรกลุ่มฤทธิ์ ฤทธิ์ร้อนน่ะซึ่งจะเหมาะกับสภาวะของอ่ะของพื้นที่ใช่ไหมคะในพื้นที่ที่ว่าอากาศอากาศเย็นอย่างเงี้ย แต่ว่าตรงนี้น่ะติดอะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้นไงคะดังนั้นน่ะกาแฟแม้ว่ามันจะไม่ได้มีโทษมากมายบางคนจะมีข้อมูลของประโยชน์ของกาแฟออกมาด้วยนะ ทำให้กิเลสเราก็ไปเชื่อตัวนั้นด้วยนะเอามาอ้างกับแต่ละท่านอีกโอ้โหกาแฟมันไม่ได้มีโทษนะเนี่ยเขียนออกมามันมีประโยชน์ตั้งเยอะตั้งแยะ แต่ถ้าเรามาเอาคำว่า ติดอะไรก็ต้องออกจากสิ่งนั้นน่ะ มันก็จะได้ทำให้เรารู้ว่าเออเราติดอะไรไม่ได้สักอย่างค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาฟังต่อไปนะคะ โอกาสต่อไปมา มาเล่าลีลาของการออกจากกิเลสตัวนี้ของเรายังไงนะคะค่ะพี่หมอการดาเราเชียร์อยู่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ มันคือยังยังโง่กว่าเขาหน่อยนึงกำลังสะสมปัญญาอยู่ <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่ากิเลสตัวเองนี่จะฉลาดเท่าอายุที่ที่มีอยู่อะค่ะ <laughs> ก็ก็ต้องเอ่ออะไรนะ สู้รบกันต่อไปนะคะ
เราตั้งศีลแต่เราก็ให้เป็นศีลหรรษานะคะทำไม่ได้ก็ยินดียอมรับ
ใช่
เดี๋ยวสู้กันใหม่อย่างเงี้ยนะคะค่ะไม่เครียดไม่กังวลค่ะ
เฉง เฉงเขาแบ่งปันค่ะ คือเฉงไม่ได้ติดกาแฟแต่เฉงติดชาเย็น
ค่ะ <laughs>
แล้วพอตอนที่เฉงหาเนี่ยก็หาเหมือนเพื่อนเลยนะ เอ๊ะทำไมตัวนี้เราถึงยังกินอยู่นะคะ ก็ต้องไล่นะ คือพยายามเอาทีละอย่าง โอ้มันต้องละเอียดแน่เลยเราถึงติดมันแพ้ตลอดเลย ก็ไล่เรื่องรูป รสกลิ่นเสียงต่างๆ เนี่ย ว่าสุดท้ายเราชอบอะไรในนั้น แยกออกมา ก็แยก เอ้ย มันเป็นความหวานหรือเปล่า เอาลองใส่แบบไม่หวานสิ เอ้ย ฉันก็ยังติดเหมือนเดิม <laughs> ยังยินดีอยู่ แสดงว่าไม่ใช่เรื่องรส ไล่ไปนะคะ ไล่ไปทีละอย่าง มันมีเรื่องของความมัน ความมันเรื่องของครีม เรื่องของการใส่อะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นชาดำเย็นไม่กิน <laughs> กินแต่ชานม <laughs> นะคะ แต่พอ พอมาเป็นชานมถั่วเหลือง มันไม่มัน มันไม่ใช่ นั่นคือเรื่องหนึ่งที่เราเจอละ แล้วพอเราเจอเรื่องความมันเนี่ย เราพอไปเราสังเกตอาหารอื่นๆที่เราติด มันรูปรอยเดียวกันเลย มันมีเรื่องของความมันเป็นติ่งเล็กๆที่อยู่ในนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นพอเราได้ตัวนี้มันก็คือทำให้เราเราปรับได้ง่าย แต่อีกตัวหนึ่งเนี่ยรากมันน่ากลัวมากเลย <laughs> ไม่น่าเชื่อเราจะอุปทานได้ขนาดนี้ หนูชอบสีส้ม คือทุกอย่างที่เป็นสีส้ม คือชีวิตกินแกงส้ม เรากินส้มเช้ง เรากินทุกอย่าง เพราะว่าเราคิดว่าส้มคือพวกเรา คือชื่อเฉงเนี่ยมีปัญหามากว่าเวลาแนะนำตัวกับใครนะคะ ตั้งแต่เด็กๆ ชื่อเฉง ฮะ จริงๆ ชื่อมิเฉงด้วยนะ ชื่อสองอย่าง ฮะ ชื่ออะไรนะ แล้วเราก็ต้องบอกเขาว่าคืออะไร แล้วเราก็เอาหาพวกค่ะ เราคิดว่าส้มเช้งคือพวกเรา หลังจากนั้นเนี่ย ทุกอย่างที่เป็นสีส้มเนี่ย จะรู้สึกชอบขึ้นมาโดยอัตโนมัติ แต่ทุกอย่างเลยนะคะ เวลากินอาหารเนี่ย เราไม่ได้ติดรส แต่เราติดสี <laughs> พอเป็นสีส้มมันก็รู้สึกอร่อยทันทีเลยอะค่ะ <laughs> ทุกอย่าง พอเราเจอรากอันเนี้ย เราถึงจะออกจากอะไรหลายๆอย่างได้ค่ะ แต่การขุดที่จะเจอเนี่ย มันคือเกิดจากการตั้งศีลเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ พอแกะแกะไปเนี่ย มันไม่ใช่แค่ตัวนั้นหรอก มันจะไปถึงอะไรที่ลึกๆลงไปอะค่ะ ก็หาไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะเจอกับความสนุกนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยมีโง่ได้กว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหาความโง่ของตัวเองนะคะ
ถ้าเราเจอก็แสดงว่าเราได้แกะความโง่ไปส่วนหนึ่งเราก็จะฉลาดขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เดี๋ยวไก่ก็จะได้ไปเป็นการบ้านของตัวเองนะคะแล้วเรื่องนี้จะมีรายงานให้ฟัง
ค่ะอนุโมทนาค่ะอาสุภารัตน์อาไก่นะคะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ฝากระลึกถึงคุณแม่ด้วยนะคะ พี่น้องขอบพระคุณที่ท่านสนับสนุนลูกสาวในเรื่องการศึกษาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอให้เป็นผู้สะให้ลูกก็ดีเลยค่ะ
ค่ะค่ะเชิญคุณอัญชลีโสภาค่ะ